คนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> พูดผิดวันนี้นะคะพบกับช่อง Ping Ping plazaa กันอีกแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาประดิษฐ์ เออเรียกอะไรวะ <laughs> ประดิษฐ์ของ ประดิษฐ์ของค่ะ เราจะมาประดิษฐ์ของนะคะ แต่ว่ามันมันไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาประดิษฐ์กันดีกว่า เริ่มจากอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูของนะคะ มีสมุดวาดภาพหรือใครจะใช้เป็นกระดาษก็ได้นะคะ กระดาษ เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอถุงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าถุงอะไรอะ
ไหนคะ ถุงไหนโชว์หน่อย ถุงซิป
อ๋อถุงซิปค่ะทุกคน แล้วก็นะคะเมจิก หรือใครจะใช้เป็นดินสอก็ได้นะ แต่น้องผิงใช้เมจิกค่ะ แล้วก็ดินสออุเอามาหลายแท่งมาก นี่ค่ะอุ๊ยกบเหลาไม่เกี่ยวนะคะ กบเหลา แล้วก็ glitter ค่ะกากเพชรปุ๊บใครไม่มีกากเพชรก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ เหมือนกรรไกร <laughs> แล้วก็สี ใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มามาเริ่มทำกันเลย โอเค วิธีการทำนะคะ ก็หยิบกระดาษมาหนึ่งอัน โอเคค่ะทุกคน แล้วก็เราก็จะมาขีดเส้นตามไอ้ถุงกันนะคะค่ะ นี่ลืมกรรไกรนะคะ ขอโทษพี่กรรไกร ขอโทษค่ะพี่กรรไกร โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ วาดรูปก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดภาพในกรอบนี้กันเลยนะคะพวกอะไรติดเนี่ย <laughs> สกอตเทป โอเค เอาสีอะไรดีอ่ะ งั้นเอาสีแบบสีดำก็แล้วกันนะ สีฟ้าดีกว่า สีฟ้าแหลมกว่าไหม โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราถึงวาดแล้วนะ เอาเป็นวาด น้องขนมผิงกับเพื่อนดีกว่า เอ๊ะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะ หลังจากที่เราวาดรูประบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราก็จะมาทำ เอาสิ่งนี้มานะคะ เปียกเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันเปียกน้ำมันอ่ะ อุ๊ย <laughs> ใช้ไอแผ่นนี้
ถุงซิปค่ะ ถุงซิปล็อกค่ะ
เอาถุงซิปล็อกนะคะ มาทาบไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน ทีนี้ ก่อนที่จะทาบนะคะ เราต้องเปิดถุงซิปล็อกก่อน แล้วก็ โอเค ก็เปิดอย่างนี้นะคะ
ถ้าเราเขาปูน ซื้อขายโมเดลหน้าบอลเข้าไปปุ๊บไอ้พวกที่ฐานแดงๆเนี่ยเขา
นี่ค่ะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเสียงอะไร เสียงพ่อ <laughs> โอเค เราก็จะใส่น้ำดื่มนะคะ อืม ใครไม่ใส่น้ำดื่มก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องใส่น้ำดื่มก็ได้นะคะ
อย่าเพิ่งใส่รูปนะ
เอาลูกเก็บไว้ก่อน วายกลัว เกือบเกือบ หมดแล้ว <laughs> โอเค เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เอามาให้มันแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เปิดไอ้สีชมพูนี่เลยนะคะเชฟ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ แค่นี้น้องผิงรู้ว่ามันก็เยอะแล้วนะ โอ้โอ้โหโอเคเอาแค่นี้เลย <laughs> เราใส่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ใส่น้ำกับ glitter แล้วก็ขยี้ขยี้ให้ว่า glitter มันทั่วนะคะ จากนั้นนะคะเอาผ้ามา <laughs> วาง นอนทับไว้ คือน้องผิงก็ไปทดสอบมาแล้วนะคะว่ามันจะหกหรือเปล่า มันไม่หกค่ะ เอาเทปมา แล้วก็กดสกอตเทปค่ะ โอ้คันตาย เราก็จะมาเริ่มไอ
จริงเมื่อจริงหมดอีก
การติดนะคะ
ไหนหนูไม่เห็นตัด
เพื่อนๆกดติดตามน้องขนมผิงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย